ออกออกฟาร์มฟาร์มต่อไปเรากำลังได้เปรียบ
โอ้ปักขึ้นปักขึ้น
เฮ้ยกูไม่เห็นความได้เปรียบเลยนะเว้ย
ไม่ได้เปรียบแล้วดูฐานนี่
ครึ่งแมปแล้วเนี่ย
โอ้โห
กูไปเปิดเอาเปิดเอาโกเบแล้วครับผมตอนนี้ผมไส้แห้งเต็มที่แล้ว
ซูมเลยซูมเลยซูมเหยื่อ
ที่ผมลืมแล้วเนี่ยเบสหลักตัวเองเบสไหนเนี่ย
โอ้ย
ทีทีร้องไห้นะเฮีย
เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้ว
มารีนซีลอด สบายสบายออกฮันเดลิเยอะๆโคโรคุณนะครับเฮียหลีครับผมไม่เห็นโคโรสักตัวเลยครับไม่เห็นเงา
ครับ เดี๋ยวครับผมแก๊สไม่พอครับ
ก็เก็บสิครับเฮีย
เออ
เฮ้ยผมเก็บหมดแล้วเช็คดิ
บ่นแล้วแก๊สมันจะเพิ่มขึ้นมา
หมดและอี
<laughs> ช่วยเก็บแก๊สหน่อยครับเพื่อทีมครับ
ผมเก็บแล้วครับใจเย็นๆครับ
น่าสงสารจัง
เห็นว่าน่าสงสารจัง
เย็นไม่ไหวนะ
ครับน่าสงสารครับผมเป็นคนที่น่าสงสารอาภัพจริงๆครับผม
โอ้ย
ผมมันอาภัพจริงๆครับ
เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
หลอด ขยายคลิปนะครับเฮียครับ
เอ้ยขยายอยู่ครับใจเย็นครับ
เฮ้ย ตีตี
ให้โปรทอนขยายคลิปครับเยส
ใช่ครับโคทอต้องขยายทีมครับ
เออ
ครับครับผมเพิ่งรู้นะความรู้ใหม่ครับโปรทอนขยาย
เขาต้อง
ครับใช่เลยครับ
คลิปครับ
อืมตอนรู้ใหม่นะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหลกเล็กน้อย
ผมเพิ่งรู้จริงๆนะโปรทอนขยายคลิปครับ
เป็นเฮลี
เอาถึงเลยอะไร
ต้องรู้อยู่แล้ว บุหลอดเยอะด้วย
เอ่อซาบุสาครับมีแก๊สเอื้ออาทรไหมครับ
ไม่มีครับใช้หมดแล้ว
นะ แต่ พวกผมจะเล่น
ผมอยากได้แก๊สมาอัปเกรดเลนส์ของโคโลซุสมากเลยครับ
นะครับ โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้มีแต่มาลีนนี่หว่า
เอาแม่งเลยไหม
โอ้โน
โคลซัสอะชนะทุกอย่างเลยตอนเนี้ยโคลซัสชนะทุกอย่างฮะ
เรายืด
คือผมจะบอกเลยตอนนี้ผมบริหารแก๊สไม่ดีอะแก๊สผมไม่ออกสักทีอะ
เฮียดีครับอุตส่าห์ไว้วางใจครับคนละสุด
ดอก โอ้ยแพนเนทารีฟอร์เทสแหละครับ โอ้ยเขาวอนเขาวอนซีโร่เขาวอนครับผมไปบวกก่อน
มันมีอันติยัง แล้ว
พี่แกคำแมสซีลอดไปดูดิ
แล้วด้วยป่ะ
เอาแม่งเลยไหม
ไกล
คือคือผมไม่มีแก๊สไงครับผมก็เลยไม่รู้จะ mass stalker ยังไงครับ
โอ้ย
เอามันเลยดีกว่าครับผมว่าเสียเวลาแล้วล่ะ
คุณนะเก็บแก๊สเถอะครับ
สไลด์หนีอย่าง
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับผมขอโทษ
อะไรนะครับจะได้ไม่เป็น
อะไรเนี่ย
ครับ
ภาระของลูกหลานมาครับ
ครับ
อะไรเนี่ย
เป็นภาระของทีมเลยแหละครับลูกหลานยังไม่ต้องห่วงหรอกครับ
ครับ
ดีครับ
ครับผมผิดครับทุกคนครับ
ตายแน่ๆตายแน่ๆ
โอ้ยบวกไปแล้วมั้ง
เห็นว่าตายแน่
ขยายคลิปอ่ะ
วายวายกลับ โอ้โหโอ้โห
โอ้ ข่าวดีแล้วครับทุกคนครับ
ๆอะไรครับ
คราวนี้ลืมเก็บอะไรครับลืมเก็บ แร่
supply block อีกแล้วครับ
<laughs>
มันเป็นมันเป็นข่าวที่ดีแห่งศตวรรษจริงๆครับ supply block
ก็อย่างนี้แหละครับการเล่นมึนๆแบบเฮียหลี
เฮ้เพื่อนสองร้อยนะ พร้อมยัง เฮลี โอโลซันครับโอโลละ
ครับ
โอ้โห
ครับ
มีโคโลสองตัวครับเอาวะล่ะ
ยังไงระบบดิจิตอล
เอาได้แล้วครับเอาได้แล้วครับ
ไปครับ
ผมสองร้อยแล้วครับ
เร็วชิปเลยครับ
ผมยังร้อยสี่สิบสองบล็อกอยู่เลยครับ
เฮ้ยด้านซ้ายซ้ายซ้ายใครวะเฮลิวอ่ะเฮเลีย
เฮนริวที่จริงเขาชื่อเฮนริวนะครับ
ข้างหน้าเลยป้อมเรา
เอเรียวครับ
ที่จริงเขาชื่อ
ลืม
ผมโดนเรียกเคียรีน่าเจ็บใจจริงๆครับบุ
ลืมไปเลยนะ
โอเค
กสิครับบุกสิครับ
เลยครับบวกเลยครับ
เอาดาวสตีคีทำไมเออ
เออตี
บวกครับบวกโอ้มีแต่มารีนไป
ตีคีฟทำไมนะครับ อืม
นี่ครับสเต็ปฟอสฟิลของเฮลีครับเขาบังเพื่อนครับให้บวกครับ
ครับ
เขากลัวเพื่อนบาดเจ็บเนี่ยเขารับแทนอย่างเดียวนะครับ
อ้าว โอ้ย
ผมจัดการมารีนะครับทุกคนไปจัดการอย่างอื่นครับ
ค่อนข้างแหลกนะครับ เฮ้ยคาริเออร์ครับ
อ๋อเปล่า
โอ้โหแคริเออร์เป็นล้านเลยครับ
ไหนครับ
นี่ไงครับเห็นไหมครับ
ผมว่าถอยก่อนดีไหมครับ
ไม่ถอยครับผมมีไฮดรอลิกเป็นร้อยครับ
ผมมี Infestor ครับ
คือชับผมแม่งจะหมดแล้วครับประเด็นอ่ะ
คือผมมี Infestor ครับคุณไม่ต้องกลัวหรอกครับเฮียหลีคือตอนนี้คุณไม่มีอะไรอยู่คนเดียวครับ
คือทับผมแม่งผมไม่ผมคือผมสารภาพเลยผมเตรียมที่ warp in ไว้ไกลมากครับผมไม่ได้ warp forward pylon ครับ
คือคุณเป็นคนเดียวที่ตอนนี้ไม่มีอะไรแบบนะมีนี่หว่า
ผมมีโคโลซุสสองตัวครับผมมีโคโลซุสสองตัวครับ
อ้าย no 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 no
ไหนไหนคนละซุดไหน
นี่ครับ
ที่ไม่ดี
แน่ใจเหรอ
ผมว่าใช่แล้วแหละมันเหลือตัวเดียวเอ้าเฮ้ย
โอ้ยแหลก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 
ผมยิงทิ้งเลยครับหมั่นไส้
เราต้อง
อะไรครับคุณครูโคโลซุสผมตัวไม่ใช่ถูกๆนะครับ
โอ้ก็ว่าทำไมแปลกๆเมื่อกี้โง่ครับลืมมุด
อยากได้ตังค์ใช่ไหมเฮีย
คุณครับโคโลซุสผมโคตรแพงเลยนะครับ
เฮียครับเอาตังค์ไปบริหารคนละซุดครับ
คุณครับโคโลซุสผมนะครับ
ใส่ ขึ้นบ้านขึ้นบ้านนะขึ้นบ้านนะ
โอ้ยโอ้ยติดติดติด
อุดอย่าอุดอย่าอุดอย่าอุด
โอ้ยโอ้ยเฮียหลีครับ
แหลกแล้ว
คุณจะแหลกไปไหนครับคอมคุณนี่สเปคอะไรของคุณ
ตั้ง ครับคนอ่านผิดครับคนอ่านผิดครับ
ทำไม
โอ้ยติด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 ครับคือ
เร็วๆเข้าเร็วๆครับบุกเข้าไปครับบุกเข้าไป
เออ
หมดติดแล้วครับเฮียครับขยับนะครับเฮีย
ผมเนี่ยไม่ได้ยืนขวางเลยครับคุณขวางเต็มๆเลยครับคอมมานโดไว้
ต้น
ผมเข้าไปกลางฐานแล้วนี่เรียกขวางแล้วเนี่ยโอ้โหเออ
ผมไม่ได้ขวางเหมือนกันครับ
เอ้ย
ดูจำนวน unit ผมครับ
เนี่ย
คุณสงสาร unit ผมไหมครับมีกระติดหนึ่ง
เข้าบ้านตัวตอนแล้วชุชุ
เอาเธอแลนก็ได้ว่างอน
นี่เดอะเกมเลย
คาริเออร์สามลำนี้ผมขอนะครับ
ได้ double kill
สีครับโคโลซันหายไปไหนอะครับ โคโลซันหายไปไหนครับ
งอนครับงอน
ให้เข้าไปแล้ว ขอให้ตาย
โอ้ยเพจเมนแล้ว
ชนะครับ
โอ้โห จบด้วยความเร็วแสง
ทำไมอันสุดท้ายสบายกว่าอันที่สี่ ฮะ Silver เหรอ
Silver ครับผม
จริงเหรอครับ Silver เหรอครับ
เซ็งเลย
Silver เลยนะครับ
Silver ครับ
เซ็งเซ็งแล้วเนี่ยเซ็ง
Silver เลยอะ
อยากร้องไห้ครับ Silver ครับ
ร้องไห้ครับเล่นมาชนะทุกตาเล่นซิลได้ Sil
แพ้แพ้ตาเดียว
แพ้ตาหนึ่งครับแพ้ตาหนึ่งที่ผมกดโดนเทอร์แลนด์นะครับ
อดเลย
เพราะเฮียเดียวเข่าผิดนะครับ
ที่ผมกดโดนเทอร์แลนด์นะครับ
<laughs>